ใครรอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อยู่บ้าง คลิปนี้มีข่าวดีมาแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เตรียมปรับเกณฑ์คนจนต้องให้คนที่จนจริงๆเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับสิทธิ์นี้หลายๆคนนะคะก็คงกำลังรอที่จะลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อยู่นะคะ ซึ่งในรอบนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีการเตรียมที่จะปรับเกณฑ์ใหม่ๆหลายๆด้านนะคะ เนื่องจากว่าจากที่ผ่านๆมานะคะสำหรับคนที่ตอนนี้รอลงทะเบียนบัตรคนจนอยู่ เนื่องจากตอนที่มีการบอกให้ลงทะเบียนรอบก่อนๆนี้ไปนะคะลงไปกี่ครั้งก็ยังไม่ได้ บางคนบอกว่าทีคนนั้นน่ะบ้านรวยจะตาย ทำไมได้สิทธิ์กันทั้งบ้าน แต่บ้านคนที่จนจริงๆนั้นไม่ได้นะคะ ไม่ยุติธรรมเลย ซึ่งโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ หลังจากที่ตอนนี้มีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะคะ นายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกุลนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เลยมีความคืบหน้าล่าสุดหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมานะคะ ว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ แต่ในที่สุดก็หยุดชะงักไปแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่คนที่รอคอยก็รออยู่แบบนี้นะคะ แต่ในรอบนี้ค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ จะมีการปรับเกณฑ์คุณสมบัติแล้วคัดคนที่จนจริงๆเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนหลังจากที่ได้คณะรัฐมนตรีมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเรียบร้อยนะคะ ก็มีความคืบหน้าล่าสุดนะคะ โดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าเตรียมจัดทำการปรับเกณฑ์ใหม่ ซึ่งรัฐบาลตอนนี้ทราบถึงปัญหานะคะว่ามีกลุ่มคนที่จนไม่จริง ก็เลยต้องมีการพิจารณาหลักเกณฑ์คุณสมบัติกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ย้ำนะคะว่ารัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกุลยังคงเดินหน้าเพื่อให้การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ทั้งนี้รัฐบาลก็ได้ดำเนินการบางส่วนไปแล้ว เช่น การเติมเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13.4 ล้านคนรายเดิม เพื่อช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาค่าครองชีพให้เป็นระยะเวลา 2 เดือนก็คือพฤศจิกายนกับธันวาคม โดยมีการอนุมัติเพิ่มนะคะ เดือนละ 850 บาท ดังนั้นจากเดิมที่ได้อยู่ที่ 300 บาทนะคะ ก็จะกลายเป็นเดือนละ 1,150 บาท โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องไปควักเงินเพิ่มเพื่อใช้จ่ายเหมือนกับโครงการคนละครึ่ง เพราะถือว่าเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ ซึ่งสิทธิประโยชน์เป็นไปตามเดิมทุกประการ ไม่มีอะไรเปลี่ยน เคยทำอะไรได้ทำอะไรก็ทำเหมือนเดิม หากถอนเงินสดได้ก็ถอนนะคะ แต่หากถอนเงินสดไม่ได้ก็ไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็คือบางวงเงินที่ทางภาครัฐเขาเติมให้เนี่ย เขาบอกว่าอาจถอนเงินสดออกมาได้เลยก็ถอนออกไปใช้การ แต่อย่างวงเงินนี้ที่มีการปรับเพิ่มให้ 2 เดือนคือเดือนพฤศจิกายนกับธันวาคมตรงนี้ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ แต่ก็นำไปรูดซื้อสินค้าได้เต็มจำนวนนะคะ ก็คือในเดือนตุลาคมเนี้ยอาจจะได้รับกันไปคนละ 300 นะคะ แต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนกับธันวาคมก็จะได้รับกันอยู่ที่ 1,150 บาทนะคะ ส่วนคุณสมบัติตามเกณฑ์เดิมก่อนหน้านี้ก็คือกำหนดให้เป็นสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป รายได้ต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยก็คือไม่เกินครอบครัวละ 100,000 บาทต่อคนต่อปี มีทรัพย์สินเงินฝากสลากพันธบัตรตราสารหนี้ภาครัฐต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคน ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามที่กำหนดนะคะ แล้วก็ต้องไม่มีบัตรเครดิต มีวงเงินกู้ที่อยู่อาศัยรวมแล้วต้องไม่เกิน 1.5 ล้านบาท หรือว่าเงินกู้ซื้อรถนะคะ ก็คือไม่เกิน 1 ล้านบาทนั่นเอง โดยก่อนหน้านี้นะคะ รัฐบาลนางสาวแพทองธารก็เคยมีแนวทางเกี่ยวกับการกำหนดคุณสมบัติที่จะเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเพิ่มการตรวจสอบคุณสมบัติของครอบครัว โดยเฉพาะในเรื่องของรายได้ เช่นกรณีผู้ที่ลงทะเบียนเป็นแม่บ้านไม่มีรายได้จากการทำงาน แต่หากสามีมีรายได้หรือทรัพย์สินนะคะ ที่สามารถดูแลได้ทั้งครัวเรือน ก็จะนำรายได้มาหารเฉลี่ยกันในครอบครัวนั่นเองนะคะ แต่ถ้าหากว่าเฉลี่ยแล้วเกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ผู้ที่ลงทะเบียนที่เป็นแม่บ้านนั้น ก็จะไม่ผ่านเกณฑ์ แต่ถ้าหารเฉลี่ยมาแล้วไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี อันนี้ก็ถึงจะผ่านเกณฑ์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้นะ เดี๋ยวต้องมารอความชัดเจนอีกครั้งว่าคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันจะเห็นชอบอนุมัติในแนวทางใด แต่ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ เพราะว่ารอบนี้อย่างไรแล้วคณะรัฐมนตรีของท่านอนุทินนะคะ ก็จะคัดคนที่จนจริงๆให้ได้รับสิทธิ์นี้ค่ะ ถ้าหากมีข่าวสารความคืบหน้าต่อจากนี้นะคะ ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ